โกคู grandista กับ maximatic อันไหนดีกว่ากัน มาดูกันครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบเจ้า2ตัวนี้กัน ซึ่งจะเป็นโมเดลตัวสเกล1:6นะครับ1:6คืออะไรก็เหมือนแบบว่าสมมติว่าคนเราสูง180เซนก็ทำสเกลออกมา1:6 1:6ก็คือ30เซนก็ตัวโมเดลจะประมาณ30เซนซึ่งมันไม่ได้เป๊ะๆนะครับเพราะว่าบางทีงานเดียวกันยังทำสเกลออกมาเพี้ยนยังมีเลยเริ่มจากตัวไหนก่อนดีก็ตัว ตำนานนี่ก็ได้ครับ grandista ทรงโกคูฮะผมได้มาเป็นล็อตแมวทองนะครับถามว่าแมวทองคืออะไรเห็นพูดหลายรอบแล้วแมวทองก็คือมันเป็นเหมือนตาปั๊ม QC อ่ะของโตเอะแต่ละ QC ก็จะมีสีที่ต่างไปถ้าแมวทองก็คือจะเป็นของญี่ปุ่นของไทยจะเป็นสีส้มนะฮะถามว่า QC มันคือตัวข้างในอ่ะมันต่างกันอะไรขนาดนั้นไหมผมว่าที่จริงไม่นะแต่ว่าเหมือนเวลาภาพลักษณ์เราหรือว่าเวลามุมมองของเราอ่ะเราได้รู้สึกว่า QC ญี่ปุ่นอ่ะมันดูมี dynamic มากกว่าแล้วก็เหมือนเอาจริงๆก็ไอ้พวกนี้มันเป็นงานของญี่ปุ่นนะเนาะก็เลยพอได้งานญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือน original กว่าใครซื้อใหม่ๆนี่ราคาประมาณ600 บาทซึ่งผมมองว่าณยุคนั้นอ่ะเวลามันทำอ่ะคือ texture ตัวมันค่อนข้างที่จะแบบวงการเขาเรียกว่าตัวตันก็คือแบบตัวหนักมากหนักแบบก็คือบางทีถือมือเดียวก็ยังรู้สึกหนักนะครับตัวประมาณ1โลอย่างเงี้ย ไม่ถึงหรอกประมาณครึ่งโลซึ่งใบหน้าตัวเนี้ยทำออกมาดีต้องบอกก่อนว่างานกล่องอะราคาก็จะประมาณแถวๆนี้แหละถ้า Official นะไม่ได้ห่างกันมากแล้วซึ่งคุณจ่ายเท่าๆเดิมอะแล้วคุณได้ตัวโตขนาดเนี้ย มันเลยทำให้ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเลยแล้วพอมาช่วงหลังๆก็คือมันไอ้พวกเนี้ยมันหาไม่ได้ละมันจะหายากต้องไปหาในกลุ่มนักสะสมอะไรเงี้ยราคาก็จะดีดออกไปนิดนึงนะครับนิดนึงไหมก็ โอ้ เป็นพันอยู่นะแล้วก็ตัวที่2ก็คือตัว maximatic นะฮะซึ่งงานนี้ผมว่ามันทำออกมาดีนะผมว่างาน maximatic อะทำมาหลายร่างมากก็คือโกคูนี่มีประมาณ5ตัวนะฮะ5ร่างคือผมมองว่าบางตัวทำออกมาดีบางตัวผมก็ว่าแบบมันแปลกๆไปหน่อยซึ่งก็แล้วแต่ตัวแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยผมรู้สึกโอเคผมรู้สึกว่างานที่มันปั้นอ่ะมันค่อนข้างโอเคนะเป็นหน้าตาที่แบบว่าเป็นแบบช่วงแรกๆครับช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงภาคเบจิต้าภาควิเซอร์เงี้ยหน้าตาโกคูก็จะประมาณนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะถูกใจแต่ว่าถ้าเทียบกันคือตัวเนี้ย ราคา ก็เท่ากับตัวนี้ แล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุผลหลักๆคืออะไร แต่ว่าผมมองว่างานสะสมพวกนี้เหมือนสิ่งที่สำคัญในเอาเป็นว่าบ้านเราแล้วกัน คือเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ในการวางนะครับ แบบว่าอ่ะสมมติว่าโกคูตัวเนี้ยเห็นไหมขามันเนี่ยขามันกว้างมากแล้วเราคุณเอาไปตั้งอ่ะมันใช้พื้นที่เยอะอุ้ยเกือบหล่นมันใช้พื้นที่ในการตั้งเยอะมันเลยแบบว่าเหมือนไม่ได้รับความนิยมเหมือนเวลาคุณเอาไปใส่ตู้สองสามตัวก็เต็มตู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Maximatic ถ้าเอา5ตัวยัดรวมกันอ่ะมันทำได้นะแต่แบบว่าบางทีเราเก็บอ่ะเราไม่ได้เก็บเป็นงาน generation เดียวกันแล้วเอามารวมๆกันไงบางทีเราเอางานอื่นมาผสมกันบ้างตกแต่งตามใจชอบอะเนาะซึ่งถ้าเอามายืนด้วยกันอ่ะผมมองว่าไอ้1:6อ่ะฝั่ง grandista ทำตัวใหญ่กว่านะอันนี้ถ้าเทียบให้ดูสำหรับใครที่อยากซื้อมายืนคู่กันอ่ะก็ประมาณนี้คือไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมมองว่ามันยืนคู่กันแล้วค่อนข้างแปลกนะครับคือผมอ่ะเป็นคนที่ซื้อ grandista แต่ว่าเห็นงาน grandista แล้วถูกโฉลกบางตัวนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าผมไปเจอคนที่แบบว่ามาเสนอขายผมแบบคือผมเข้ามาช้าใช่ไหมตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเขาขายอะไรกันยังไงเนาะแล้วเขาอะขายมาเป็นแบบว่ากล่องสีขาวทั้งชุดเลยตอนนั้นก็คือณตอนนั้นมีแค่10ตัวแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงไหมแพงเพราะว่าผมซื้อมาก็เป็นหมื่นนะ15,000ซึ่งผมบอกเลยว่าแพงซึ่งเป็นล็อตแมวทอง10ตัวส่วน Maximatic นี่ผมซื้อมาแบบว่าคือผมชอบตัวนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าอยากเอางานที่เป็น Maximatic ด้วยกันแต่ละเรื่องอะที่แบบว่าคนละเรื่องแล้วเอามา ยืนรวมกันเอาวันพีซมายืนด้วยกันอย่างเงี้ย นี่ประมาณนี้ก็คือเอามายืนด้วยกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสเกลมันเข้ากันดีคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวพระเอกกันนะคือบางตัวก็เฉยๆไม่ได้ชอบ detail ไม่ได้ชอบ story อะไรมากแต่ผมมองว่าเวลาเราเก็บตัวพระเอกอะเหมือนเราเก็บตัวเดียวอะเราสามารถมองได้เห็นทั้งเรื่องอะสมมติว่าแบบ story มาเป็นฉาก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 เงี้ยแต่ว่างาน Maximatic ที่จริงผมอยากให้แบบว่าแม่งทำนารูโตะด้วยนะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าผมเติบโตมาด้วยแต่วันพีซนี่ผมเอาจริงผมไม่ค่อยรู้เรื่องกับมันเลยนะแต่ว่าก็แค่ อยากเก็บด้วยแค่นั้นเองแบบมันก็เป็นเรื่องที่โตตามๆกันมานะครับตอนนี้ Maximatic ก็จะมีตัว ทันจิโร่ด้วยซึ่งตอนแรกอ่ะผมอยากซื้อทันจิโร่นะเพราะผมก็ดูมันแต่ว่า ผมรู้สึกมันทำออกมาหน้าตาแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็สั้นๆนะไปแล้วครับ